นวน หกร้อย แพ็ค ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช
ได้รับผลกระทบ ซึ่งมีครอบครัวนักเรียนที่ได้รับผลกระทบ
ได้นำถุงยังชีพ ข้าวสาร น้ำดื่ม
การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับ แต่ก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มา ท่านผู้ยา
อ่าเรียบร้อยครับแถวที่สองลุกขึ้นครับเดินมาเลยครับแถวที่สองครับแถวที่หนึ่งกลับที่นั่งเดิมครับ เรียบร้อยครับแถวที่สามเชิญครับแถวที่สามลุกเลยครับ แถวที่สองกลับนั่งที่เดิมครับ แถวที่ลุกมาเลยลูกยืนมายืนรอตรงหัวแถวเลยแถวที่เจ็ดลุกเลยครับ อ่ายืนยืนตรงแถวแรกก่อนลูกอ่านะครับยืนรอตรงแถวแรกเลย ท่านหัวหน้าส่วนนะครับเป็นทางทีมงานของ ลุกมาเลยครับไป นะครับแถวต่อไปลุกเลยนะครับ
ท้องถิ่นท้องที่นะฮะผู้อำนวยการโรงเรียน นะฮะทุกโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียนผู้ ภายใต้มูลที่ฮอนด้าประเทศไทย นะก็จังหวัดสุพรรณบุรีคณะกรรมการเหล่ากาชาดและหัวหน้า
นะครับ สถานที่อาจจะคับแคบนิด ถึงสถานที่จะแคบนะครับแต่
คะเนื่องจากว่า เครื่องอุปโภคบริโภคนะคะที่ทางเราได้รับโรงเรียนบางละไม้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะดอนไข่เต่านะคะเพื่อบรรเทาปัญหาในการประสบอุทกภัยในลดลงในปริมาณหนึ่งนะคะแต่เรายังไม่สามารถระบายน้ำของทางโรงเรียนออก